สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับ AYAMA Discord Fight กันอีกแล้วนะคะ โดยซึ่งวันนี้พี่โอ๊ตจะเล่น clan Shadow Paladin พี่เอยาจะเล่นเป็น clan Oracle ทิ้งแทงนะคะ จะกลับไปเล่นสายเก่าเลย แต่จะได้ promo ใหม่เข้ามาเล่นด้วยนะคะ โดยที่รอบนี้จะเป็นการแข่งขันระหว่าง Shadow Paladin คาเรซอสนะคะพี่โอ๊ตก็ ride เป็นเกรดหนึ่งนะคะ เป็นพี่โอ๊ตเริ่มก่อน เป็น พี จี skill จั่วหนึ่งทิ้งมือหนึ่งค่ะ skill วันกิ้งเมื่อถูกทิ้งเปิด top สามค่ะ เอาหนึ่งใบลง drop zone ค่ะ เลือกที่จะไม่เอาลงนะคะ แล้วเก็บไปใต้กอง เขาเดินจั่วพี่ยาค่ะ ride เกรดหนึ่งค่ะ เป็นคอเล่เมกัส skill ค่ะ ของคอเล่เมกัสอ่าพี่ยาหาควิกชิลแหละควิกชิลควิกชิลอ่ะแล้วก็ skill ของคอเล่เมกัสทำงานดู top deck สองใบ ก็คือเอาหนึ่งใบ เอาสองใบแปะ top แล้วก็จั่วขึ้นมาหนึ่งใบนะคะ ก็คือเอาไปแปะแล้วก็จั่วขึ้นมาเลย แล้วก็ลงเจมินี่ค่ะ จากนั้นก็ให้ vanguard นะคะทำการโจมตี แปดพัน ค่ะ ใส่ที่ vanguard เจ็ดพัน เป็นคิ vanguard ค่ะ พลังให้ rear guard โอเค พี่ยศเป็นเกรดหนึ่งทั้งคู่ไม่มี trigger หนึ่ง หนึ่งหมื่นแปดโอเค พี่ยศขึ้นสาม damage แล้วค่ะ turn พี่ยศจั่ว พี่ยศจะ ride เป็นเกรดสองอย่างเจ้าตัวของ Dark Price Dragon skill ค่ะ ส่งสามใบลง drop zone อ่า ไม่มีเกรดหนึ่งนะคะ ได้พลังเพิ่มขึ้น ห้าพัน จากนั้นลงโมริออนสเปียค่ะ soul blast การ์ดเกรดหนึ่งออกจาก soul ทิ้งอวันกินค่ะ จั่วหนึ่งได้พลังเพิ่มขึ้น หนึ่งหมื่น หลังจากการทิ้งเกรดหนึ่งอวันกินเปิด top สามใบค่ะ เลือกที่จะเอาตัวของบูเอสปาด้าลง drop zone ค่ะ แล้วก็ลงเปิดห้าหาเกรดสามค่ะ ของเยอะจริงๆเลยพี่โอ๊ตไม่เจอสลับกองเล่นค่ะ เพราะเนื่องจากเรียงใต้กองของอวันกินเยอะเกินไปน่าจะเป็น trigger นะคะ จังหวะนี้ เริ่มมีการนับเกรดหนึ่งนับเกรดหนึ่งแล้วค่ะ มีทั้งหมดสามใบ หรือสี่อ่ะตีที่หมื่นสามค่ะหนึ่ง damage เป็นคี van ค่ะ พลัง vanguard ตีข้างนะคะ heal trigger ค่ะ ข้าง heal ได้ด้วยพี่โอ๊ตจะเป็นที่สามหมื่นในข้างนั้น คิดหนักนะพี่ยาให้ heal trigger ค่ะ เป็นสามหมื่นแปดไปต่อกันเลยค่ะที่ turn พี่ยารอบนี้พี่ย่าจะ ride เป็นตัวของ Battle Sister มาการองนะคะ โอ้ยไม่มีตัวอื่น ride จริงๆ แล้วก็คิดกลับค่ะ แล้วก็ให้ทำการโจมตี van ค่ะด้วยได้เข้า เดี๋ยวป้องกันค่ะ ก็เลยไม่เข้าค่ะ heal trigger heal ได้ไหมไม่ได้แล้วผ่านเลย turn ของพี่โอ๊ตค่ะ ride เป็นอ้าวพี่โอ๊ตหลุดเป็น Phantom Buster Dragon ไปเรียบร้อยแล้วเลือกเล่นเป็น Force Two ที่ vanguard นะคะ soul blast ค่ะเบอร์ออนสเปียทิ้งเป็นอวันกิน ตัวหนึ่งค่ะ บวกพลังหนึ่งหมื่นเพราะทิ้งเกตหนึ่งอวันกินเปิด top deck สามใบค่ะ เอาเกตหนึ่งหนึ่งใบอ่าเป็นเปิดห้าหาเกตสามนะคะ มีเกตหนึ่งใน drop ครบตามจำนวนเจ้าตัวเปิดห้าสามจะตีอยู่ที่หนึ่งหมื่นสามพันค่ะ ไม่มี trigger ค่ะ เป็น Imperial Daughter van ตีหมื่นสามค่ะเฮียก็ต้องป้องกันนะคะ เพราะว่าสองคีค่อนข้างที่จะลำบากเป็นสองหมื่นสามป้องกันสองสี่สองได้ค่ะคีพลังข้างกลายเป็นพี่โอตีอยู่ที่สามหมื่นอีกแล้วแรงใช้ได้เลยเฮียแล้วที่จะปล่อยค่ะ เป็นอามาเทราสึและคีพลังเงินค่ะจั่วการ์ดหนึ่งใบค่ะ ride ค่ะ เป็น ดี โอ อามาเทราสึแล้วก็ลงเป็นตัว promo ค่ะเจอวันนี้มาลงสนามค่ะ แสดง top deck หนึ่งใบนะคะ แล้วก็แปะไว้ที่เดิมนะคะ ผลจากการแสดงเป็นอามาเทราสึค่ะ อามาเทราสึ skill บอกว่าเมื่อการ์ดถูกแสดงพลังเพิ่มขึ้น ห้าพัน นะคะอ่าทำ skill skill ของอามาเทราสึหนึ่ง counter blast ค่ะจั่วหนึ่งใบ ดู top deck ค่ะ เลือกไว้ข้างบนอามาเทราสึบวกห้าพันค่ะ หลังจากนั้นค่ะ call เป็น Rectangle Magus หนึ่ง counter blast หนึ่ง soul blast ค่ะ ดู top deck สองใบ แล้วก็เอาไปเรียงไว้ top กองแล้วจั่วขึ้นมาหนึ่งใบค่ะ อามาเทราสึบวกอีกห้าพันโอ้ยแรงมากเลยนะ ถ้าเป็นสมัยก่อนนี่คือแบบแรงมาก ขอเล่นเมกัสค่ะดูอีกสองใบ เลือกที่จะสลับตำแหน่ง แล้วก็ดูก่อนเพื่อความแน่ใจแปะไว้ค่ะ อาม่าบวกห้าพันโหสุดยอดมากๆเลยดูไปสี่รอบบวกสองหมื่นถ้าเป็นสมัยก่อนเช็คคีขึ้นมานี่เจ็บมาก เพราะว่าการโจมตีของ Oracle เนี่ยดุเดือดมากจริงๆนะสมัยที่แล้วแบบเพิ่งเริ่มเล่นภาควีเนาะ Oracle จะเป็น deck ที่เก่งมากในการเล็ง trigger เพราะ clan อื่นทำอะไรไม่ได้เลยนะ vanguard สามหมื่นสองพันค่ะได้เช็คเป็น critical trigger ให้คี vanguard พลังส่งให้ Rectangle Rectangle ได้ trigger บวกห้าพัน skill ของพี่สาวนักพยากรณ์อากาศค่ะเมื่อหลังจาก trigger ทำงานออกผลแล้วนะคะ สามารถเอาตัวนี้เข้า soul และดู top deck หนึ่งใบได้นะคะอ่าก็จะเป็นหลังออกผลหลังจาก trigger ออกผลเรียบร้อยแล้วนะคะ ต้อง skill ถึงจะทำงานออกผลให้ Rectangle เอาตัวเข้า soul ค่ะ ดู top deck ค่ะปุ๊บแล้วก็แปะไว้อาม่าก็จะบวกห้าพันนะคะ ถ้าเกิดว่ามี rear guard เป็นอาม่านี่จะดีมากเลยนะ ปัดพลังคู่แข่งค่ะมันมันตีเท่าไหร่ เราจะได้พลังเพิ่มอีก ห้าพัน เลยนะ ยิ่งถ้า vanguard เขาการ์ดเนี่ย แล้วกลายเป็นว่าการ์ดแบบขาด ห้าพันได้เข้าอะไรเงี้ยนะ เราจะเก่งมากเลยนะเจ้าตัวเนี้ย เออ ก็คือตก dam ไปสอง damage ค่ะ ตีลดขึ้นสี่ dam ค่ะ และแข่งก็ตี สองหมื่นสี่พัน ค่ะ ขอ ห้าพัน โอเค ให้ หมื่นห้าพัน แล้วผ่าน turn เลย เป็น promo ที่ทำให้การปัดเศษพลังเพิ่มขึ้นและเก่งด้วยนะ เวลาที่มีการดูหัวกองเนี่ย พลังจะเพิ่มขึ้นอย่างมหาศาลเลยทีเดียว ก็ถ้ามีอาม่าเป็น rear guard เนี่ยมันจะเก่งอ่ะพี่โรด ride เป็นคาเดซอนแล้วค่ะ เปิด top deck สามใบ เอาเกรดหนึ่งลง drop หนึ่งใบค่ะ ก็จะเป็นคาเดซอนได้พลังเพิ่มขึ้น หนึ่งหมื่น ค่ะ จากนั้น skill โมเลออนสเปียร์ค่ะ soul blast หนึ่งใบ ทิ้งมือหนึ่งใบค่ะ ทิ้งเป็นอวันกินอีกแล้ว จั่วหนึ่ง บวกหมื่นค่ะ อวันกิน skill เปิด top สามใบ เลือกหนึ่งใบนะคะ ลง drop zone เป็นตัวอะไรเอ่ย มูทูเอสปาดานะคะ จากนั้น skill ของเจ้าเปิดห้าห้าสามมีการ์ดเกรดหนึ่งในใน drop ทบตามจำนวนของมัน มันจะบวกห้าพัน intercept ไปค่ะ สองหมื่นสามพันตี vanguard ใบ drop เจ็ดใบค่ะพี่โอเริ่มนับแล้ว สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ครบแล้วเรียบร้อย เฮียเป็น สี่หมื่นสองพัน ค่ะ สองหมื่นสามพันกับ สี่หมื่นสองพัน ขอสอง trigger ในการโจมตีครั้งนี้เข้านะคะ ได้เช็คคีเดียวแล้วค่ะทุกคน พลัง van คีข้างนะคะ โอเค ไม่มีอะไร หนึ่ง counter blast ค่ะ ของคาเดซอสบายเจ็ดใบค่ะ เจ็ดหนึ่ง ใน drop zone stand ตัวเองขึ้นมา ได้ลบหนึ่งแล้วตีต่อเลยค่ะ สามหมื่นสามพัน สองคิไม่รอช้าที่จะ protect ค่ะ ทิ้งมือหนึ่งใบ ไม่มี trigger คราวนี้จะเป็นสามคีเลยนะคะ สองหมื่นเฮียกับปา heal trigger ไปค่ะ turn ของพี่เอยาค่ะ เข้า turn จั่ว ride อามาเทราสึค่ะ เลือกฟอสอ่า ไม่ใช่ฟอสสี protect มัน skill อ่า เริ่มนับ soul แล้ว ลง Rectangle ไหมค่ะ Rectangle หนึ่ง counter blast ค่ะ soul blast หนึ่งใบ ดู top กองค่ะ สองใบ แล้วเอาไปเรียงแล้วก็จั่วขึ้นมาหนึ่งใบค่ะ อามาเทราสึได้พลังเพิ่มขึ้น ห้าพัน จากผลของ skill ข้อค่ะ เป็น Battle Sister ตัวนี้นะคะ แล้วก็ใช้ skill หนึ่ง counter blast ของอามาเทราสึค่ะ จั่วหนึ่งใบ ดู top deck หนึ่งใบค่ะ เลือกแปะไว้ที่เดิมค่ะ อามาเทราสึบวกอีก ห้าพัน แล้วก็เจ้า skill ของ Battle Sister ใบนั้นนะคะ เห็นการแสดงกองนะคะ จะบวกอีก หนึ่งหมื่น เออไม่ใช่อ่ะไม่ไม่ใช่แสดงกองนะคะ เป็นเมื่อได้ trigger นะคะ จะบวกหนึ่งหมื่น ยศสาม พี จี ทิ้งเกรดสอง ได้ค่ะ critical trigger เมื่อ trigger ถูกได้ออกนะคะเจ้าตัวนี้จะบวกหมื่น พลัง Rectangle จะเพิ่มขึ้น ห้าพัน และโยนคีและพลังให้ Rectangle critical trigger ค่ะ ก็จะเป็น Rectangle ได้อีก ห้าพัน นะคะ โยนหมื่นคีพลังให้กับ Battle Sister นะคะ โอเคข้างละสองคีพี่ยศไม่สามารถปล่อยได้ สองหมื่นเก้าพัน โจมตี vanguard โอเคปาชิวสองหมื่น สิบหก ยี่สิบหก สามหมื่นหก โอเค ให้สี่หมื่นสาม พี่โยศที่ trigger เยอะจริงๆเลย นี่ถ้าเกิดว่าเป็นสมัยก่อนนะ ride คาเรซอสอีกแล้วค่ะ ฟอร์ทูที่เป็นอ่าที่ rear guard กลายเป็นว่าพี่ย่าปล่อยไม่ได้สักเลนเลยนะคะ พี่โอ๊ตไม่เจอเลยสักใบก็สับกล่องเล่นฟรีเลยค่ะ จากนั้นก็เลื่อนลงมาค่ะ call เป็น Dark Price Dragon ค่ะ บวก ห้าพัน ค่ะ เลือกที่จะโม่สามใบ โอเค ไม่มีเกรดหนึ่ง call ค่ะ เจ้าตัวขอสองใบค่ะ เอาแหละ เธอในพี่ยาหนักจริงๆเนี่ย งานงอกแล้ว มีเกรดหนึ่งในสนามครบค่ะ บวก ห้าพัน ไอเกรดหนึ่งในดอก vanguard โจมตีค่ะ หนึ่งหมื่นแปดพัน เบาๆนะ แต่กดดันมากเพราะสองคี สองหมื่นเจ็ด สามหมื่นสองค่ะ สองได้ แต่เช็ค ไม่มี trigger second check cri อีกแล้ว พี่โอดีไดโมจริงๆนะทุกคน เลือกที่จะให้พลังคีกับใครเอ่ย น่าจะให้แวนนะคะจังหวะนี้ โอเค โอเค น่าจะเป็นพลังแวนคีข้างนะคะ จะเป็นที่ สองหมื่นสามพัน ค่ะ แล้วขอสองใบด้วย มีควิกชิลค่ะ ได้เดียวเข้านะคะ ได้เดียวเข้าจริงๆค่ะ ได้ออกชนะไปเลยพี่โอ๊ต อ่ะเริ่มกลับมาคิดแล้ว มันก็ต้องปาได้เดียวจริงๆนะคะ วัดไปเลยค่ะ ได้เดียว เรียบร้อยค่ะ พี่โอ๊ตได้คริเก่งที่สุดในโลกใบนี้ หนึ่ง damage สอง damage ค่ะ เออตาย ก็ถ้าพี่โอ๊ตไม่ได้คีพี่ย่าก็กาดพอเลยนะ จะกาดรอดด้วย เธอหน้าได้เล่นกวางด้วยนะ โห จะเหลือกวางไหลพอดีด้วย โห เสียดาย เสียดาย ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร อืม ก็ ก็จะ protect ถ้าไม่โดนขอสองใบก็จะ protect หนึ่งข้าง แล้วก็เอาหมื่นห้าไปปาให้ดาร์กไพนะคะ แล้วควิกชิลก็จะปาให้เลนนู้น ก็ไม่เป็นไรค่ะ ถือว่าจบเกมไปได้อย่างสวยงามนะคะ ระหว่าง Oracle Think Tank ใส่ promo ใหม่ก็รู้สึกโอเคนะ แล้วก็คาเรซอสที่ได้ promo ใน My Turn ใหม่ด้วย ก็อย่าลืมเอาไปจัดตามเล่นกันด้วยนะคะ วันนี้พี่โอ๊ตกับพี่เอย่าก็นำเสนอ deck profile ไว้ท้ายคลิปของ deck R ของคลิปนี้ด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมไปจัดเล่นตามกันด้วยนะ เป็นยังไงมาพูดคุยกันบ้างนะคะ วันนี้ก็สนุกมากๆเลย ขอตัวลาไปก่อน เจอเจอกันใหม่ใน AYAMA Discord Fight ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย